จากยอดดอยสู่ท้องทะเลคือแนวทางแห่งการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีนำมาซึ่งการฟื้นฟูป่าชายเลนในทุกภูมิภาคของประเทศไทยและนี่คือความยั่งยืนของทรัพยากรอันล้ำค่าแหล่งอาหารชุมชนของแผ่นดิน
นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้
แต่ก่อนลุงเป็นหนี้เขาเยอะเป็นหนี้ไม่เคยหายไม่เคยหายจากหนี้แต่ว่าเราน้อมนำเอาเรื่องของความพออยู่พอกินเอามาปรับใช้เราก็ลดหนี้ไปได้
ก็ได้มีความรู้หลายๆอย่างฮะดีใจมาก <laughs> ถ้าจะทำดีทำเดินตามรอยท่านขึ้นตลอดไป
ศาสตร์ของพระองค์ท่านทำได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าอะไรทำได้ทุกเรื่องแต่ต้องทำระมัดระวังการทำขอบคุณพระองค์ท่านนะแค่นี้ครับ
ให้พิจารณาหาพื้นที่ที่เหมาะสมจัดทำโครงการพัฒนาด้านอาชีพการประมงและการเกษตรในพื้นที่ดินชายฝั่งทะเลของจังหวัดจันทบุรี พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้นำไปสู่การจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แนวพระราชดำริการพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเลสร้างสมดุลด้วยศาสตร์พระราชา ปัจจุบันผลสำเร็จแห่งการพัฒนาโดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ปรากฏอย่างชัดเจนในรูปของความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามของทรัพยากรป่าชายเลนป่าบก รวมถึงทรัพยากรชายฝั่งบริเวณโดยรอบของพื้นที่ศูนย์โดยเฉพาะองค์ความรู้ในการสร้างและฟื้นฟูทุกทรัพยากรแห่งชีวิตคือศาสตร์พระราชาความมั่นคงของวิถีแห่งอาชีพและชีวิตที่พอเพียงก่อเกิดรอยยิ้มและวิถีการดำเนินชีวิตด้วยความผาสุกนี่คือน้ำพระราชฤทัยที่ยิ่งใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อประสบกนิกรของพระองค์เสมอมา
แนวทางการดำเนินงานของศูนย์เนี่ยเราพัฒนาจากยอดเขาลงสู่ท้องทะเล ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาอาชีพ บริเวณพื้นที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ที่ถูกบุกรุก เราก็มาพัฒนาเป็นพื้นที่การเลี้ยงกุ้ง สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ ครอบครัว การทำปุ๋ยหมักเพื่อไปใช้ในการเกษตร แล้วมาเรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ดเศรษฐกิจนะครับ เมื่อเมื่อมาฝึกอบรมแล้วเนี่ยเขาก็ออกไปทำเราเราก็ตามไปดู แล้วก็ว่าเขายังติดขัดอะไร เราก็ไปสนับสนุนส่งเสริมให้เขานะครับ
การพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเล สร้างสมดุลด้วยศาสตร์พระราชา ด้วยแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการฟื้นฟูทรัพยากรแห่งชีวิต ซึ่งพระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ โดยทรงมุ่งเน้นแนวทางการพัฒนาให้สามารถช่วยเหลือชาวบ้านในระยะยาว เช่น การศึกษาระบบการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ การทำฟาร์มหอยนางรม ฟาร์มหอยแมลงภู่ และการประมง โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ปรากฏความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงกุ้งทะเลด้วยระบบชลประทานน้ำเค็ม องค์ความรู้แห่งอ่าวคุ้งกระเบน สานต่อ ศาสตร์พระราชา
ผมเป็นเกษตรกรคนหนึ่งได้แผ่นดินพระราชทาน ศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยนะได้ส่งนักวิชาการลงมาการดูแลการเลี้ยงกุ้งควบคุมทำบ่อวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ได้ทุนของธกส ตอนนั้นเลี้ยงกุ้งนะครับผมครับกุลาดำพระองค์ท่านให้เลี้ยงกุ้งพื้นเมืองลืนตาอาปากได้เพราะสหกรณ์ประมงของพระองค์ท่านพระองค์ท่านมีบุญคุณสูงสุด ล้นฟ้าเลยครับที่ผมมาอยู่อยู่ได้ตรงนี้มีอาชีพทำมาหากินอยู่สุขสบายในครอบครัว
ในขณะเดียวกัน กิจกรรมด้านการเกษตรผสมผสานก็ได้รับการพัฒนาและขยายผลไปสู่ราษฎร โดยเน้นการพัฒนาด้านการเกษตรแบบยั่งยืน คือคัดเลือกพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ชายฝั่ง ทั้งการทำนา การปลูกพืชไร่ ปลูกไม้ผล ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ พัฒนาต่อยอดแนวพระราชดำริศาสตร์พระราชา จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มผลิตผักและผลไม้ให้มีคุณภาพและปลอดภัย
น้อมนำเอาการพึ่งตนเอง การอยู่อย่างพอเพียง ทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าเราจะต้องพึ่งตนเองให้ได้ ก็เราก็จะต้องลดรายจ่ายให้ได้ เราจะต้องปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูก ที่เคยปลูกทุเรียนก็มาปลูกเงาะ ปลูกมังคุด ปลูกลองกอง ปลูกมะกรูดมะนาว แล้วก็พืชผักสวนครัวที่เราต้องกิน เพื่อที่จะลดรายจ่ายให้ได้ ณ ปัจจุบันนี้ชีวิตเราก็ดีขึ้น ต่อยอดตรงนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนด้วย
อีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือการค้นหาพันธุ์พืชและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อผลิตและขยายพันธุ์ เพิ่มโอกาสการประกอบอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เช่น การเพาะเห็ด ซึ่งได้ขยายผลไปสู่เกษตรกร มีองค์ความรู้ที่เข้มแข็ง จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มผลิตเห็ดเศรษฐกิจครบวงจร
ผมได้ทำเป็นแกนนำของชุมชนแล้วทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาของอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเขาจะมีงบสนับสนุนมาเป็นทุนหมุนเวียน เย็นประมาณบ่ายประมาณสองโมงสามโมงเราจะเอามารวมกองกันเอามารวมกันไว้ที่นี่และอีกทีก็แม่ค้าทั่วไปตามบ้านเราเนี่ยแม่ค้าตลาดนัดเขาจะเข้ามาหาซื้อกันที่นี่ครับก็ได้มีความรู้หลายๆอย่างฮะดีใจมากทำดีทำเดินตามรอยท่านจนตลอดไปนะ
ที่สำคัญ การหวนคืนถิ่นของพยูนที่สูญหายไปนานกว่า สามสิบห้า ปี นับเป็นหนึ่งในตัวชี้วัด ความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ได้กลับคืนมาด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรชายฝั่งทะเล ทำให้วันนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีคุณค่า นอกเหนือจากการเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาตามแนวพระราชดำริจากยอดเขาสู่ท้องทะเล ได้ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความสุขให้แก่ราษฎร ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม และวัฏจักรชีวิต ความสุขของแผ่นดิน ด้วยศาสตร์พระราชา
และวันนี้นะคะองค์ความรู้ต่างๆที่รวบรวมไว้เป็นศาสตร์พระราชาภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีคือความยั่งยืนที่ทุกภาคส่วนได้น้อมนำสืบสานพระราชปณิธานร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูป่าชายเลนตราบจนปัจจุบัน
เรารักในหลวง